โช้ค H-Drive พังเราควรทำยังไงดีครับ
Before it's said and done, but she'll remember this. This. Feel the emotions as it's reminisced. Tensions lift, yeah, she knows it.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมก้าวนะครับ วันนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยทุกท่านนะครับ ว่าโช้ค H-Drive พังควรทำยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับโช้ค H-Drive ก่อนเลยนะครับ ว่าโช้ค H-Drive ของเราเป็นโช้คระบบ monotube นะครับ เป็น strut ปรับเกลียว เป็นโช้ค Performance นะครับ ต่างจากโช้ค Standard ติดรถมานะครับ ซึ่งเป็น Twin Tube นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของตัวโช้ค H-Drive นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนบนนะครับก็จะเป็นเบ้าโช้คนะครับสปริง แล้วก็แกน แล้วก็แหวนล็อก strut ส่วนล่างสุดก็จะเป็นกระบอกสไลด์ด้านล่างนะครับผม สาเหตุที่พังนะครับก็มีหลายสาเหตุนะครับ เช่นรั่วแตกซึมนะครับ อันนี้ทางโช้ค H-Drive ของเราก็รับประกันอยู่ สอง ปีนะครับ ถ้ามีการรั่วแตกซึมนะครับ ในส่วนของ Euro Spec และ S Spec นะครับอ่าถ้ารั่วแตกซึมเนี่ยเข้ามาทางเรา เราจะเปลี่ยนแกนให้ใหม่นะครับ แต่ในส่วนของรับประกันเนี่ยลูกค้าต้องเก็บใบรับประกันไว้กับตัวเองหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคือส่งกลับมาทางเรานะครับ แล้วท่านผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าหน้าตาของแกนโช้คเนี่ยเป็นยังไงครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแกนโช้คนะครับอ่าด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของแก๊สนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของน้ำมันนะครับ ซึ่งระบบ monotube เนี่ยจะเป็นระบบลูกสูบใหญ่นะครับ นี่คือลูกสูบใหญ่นะครับผมเป็นหัวใจหลักของโช้คเลยนะครับ เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการขึ้นลงของโช้คความหนืดเนี่ยนะครับอยู่ที่แกนโช้คเลยนะครับ แล้วถ้าถามว่าโช้คพังควรทำยังไง ควรซ่อมหรือควรเปลี่ยนดีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะแนะนำมีทั้งหมด สาม วิธีครับ หนึ่งครับผมคือซ่อมครับ สอง เปลี่ยนแกนครับ และวิธีที่สามนะครับคือเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าโช้คของเราเป็นโช้ค Performance นะครับ ซึ่งต่างจากโช้คเดิม การใช้งานก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ว่าอายุการใช้งานของโช้คเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
โอ้ย ลงเร่งลง อุ้ยอุ้ย ลงแบบนี้ก็ไม่ไหวหรอก แบบนี้โช้คก็ไม่น่ารอดหรอกครับ
แต่คร่าวๆแล้วคือ ห้าหมื่น โลถึงแสนโลครับ ตีเป็นปีก็คือ สามถึงหก ปีนะครับ บางคนใช้เป็น สิบ ปีเข้ามา service ก็มีนะครับผม การที่อายุมันนานไปหรือระยะกิโลยาวไป ก็จะทำให้โช้คเนี่ยประสิทธิภาพต่ำลงครับ ควรมีการซ่อมบำรุงและก็ดูแลนะครับผม ถ้ารถเราติดตั้งโช้คมาแล้ว สาม ปี ซึ่งหมดอายุประกันแล้ว เกิดเหตุการณ์แตกรั่วซึม อันนี้ผมจะแนะนำให้เป็นการเปลี่ยนแกนใหม่นะครับ ซึ่งแทนการซ่อมบำรุง อายุการใช้งานของแกนใหม่เนี่ยก็จะยาวนานยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพก็จะดีกว่าที่เราซ่อมแซมเลยครับ และอีกในกรณีหนึ่งนะครับ คือลูกค้าใช้โช้คมานาน มากๆมากๆมากๆแล้วนะครับ และเกิดเหตุการณ์แตกรั่วซึมมากกว่า สอง ต้น และก็สปริงที่ล้านะครับ ซึ่งประสิทธิภาพก็จะต่ำลงนะครับ อันนี้ผมจะไม่แนะนำให้เป็นการเปลี่ยนแกนทุกต้นนะครับ หรือสปริงทุกตัวนะครับ ซึ่งมันจะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย และก็ไม่คุ้มค่านะครับ อันนี้ผมจะแนะนำเป็นการเปลี่ยนโช้คชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นนะครับ และอยู่กับเรานานๆ แถมรับประกันอีก สอง ปีครับผม สอง ปีครับผม ในส่วนของ Euro Spec และ S Spec นะครับ โอเคนะครับ ก็คลายข้อสงสัยของใครหลาย ๆ คนได้แล้วนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าโช้คอัพเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของรถนะครับที่ใช้งานอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็จะมีการพังนะครับ มีการสึกหรอนะครับ ลูกค้าก็ควรหมั่นตรวจเช็คนะครับ เข้ามา service ปีนึงนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งหรือ สอง ครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของโช้คของท่านนะครับผม บริษัท ที เอส Motorsport ก็เปิดให้บริการมาแล้วนะครับ สิบเจ็ด ปีลูกค้าสบายใจได้เลยเรื่องบริการนะครับ หรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับผม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยบริการหลังการขายก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ที เอส Motorsport ได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็อยากให้ลูกค้านะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ทาง ที เอส Channel นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ที เอส Motorsport นะครับสำหรับวันนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการขับขี่นะครับ แล้วก็ขับขี่อย่างปลอดภัยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แสงแดดมันแยงตานะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าส่งใจมา มันจะแยงใจผมครับ